ธรรมะทั่วไป อย่างวันนี้ก็เรามาพูดถึงประการที่หนึ่งก่อนว่าความโกรธ ประการที่หนึ่งก็คือความโกรธความโกรธนี่ก็คือ ถ้าบุคคลใดใครคนหนึ่งก็ตามไม่เคยประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่รู้เท่าทันธรรม เมื่อความโกรธมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันหยุดได้ไหม ถ้าเราไม่รู้เท่าทันธรรมเมื่อความโกรธมันเกิดขึ้น ความโกรธมันเกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้เราจะทำยังไง เราจะหยุดมันได้ไหม เราต้องรู้เท่าทัน เราต้องรู้เท่าทันธรรม ธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงบัญญัติทรงตรัสไว้เนี่ย คือข้อธรรมดีๆทั้งนั้นเนี่ยเราต้องรู้มันรู้เท่าทันมันถ้าเราไม่ ค้นคว้าเราไม่ปฏิบัติเราก็จะไม่รู้เท่าทันธรรม สิ่งใดก็ตามที่เรารู้